ใครคิดนะเมื่อวานเนี่ย
ตาเลยคิดเจ้าแรก
ใช่เหรอ
ออกเลขสลับพลาดไปตั้ง500นู่นน่ะ
เอาเท่าไหร่
อ๋อ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม วันนี้พา FC มาอัปเดตนะครับผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ
1,000 กับ 36 บาทครับ1036ครับ
ตอนนี้ โอ้ หอมหอมทะลุกล้องเลยครับ
ทำลูกต้อง
<laughs> หอมหอม
กัญจนาขอบคุณครับ
มาครับเปิดร้านแล้วเพิ่งเปิดร้านนะครับ เปิดมาก็ปังเลยครับ วันนี้มีลูก ย่อมย่อมก็มีนะครับผม3 โลครึ่ง4 โลนี่ครับ มี
จบแล้วอยากกินอีกนะ
นี่ 5 โล
เยอะ
อร่อยอ่ะ
มามีให้เลือกเยอะ
5 โล7 กรอบนอกนุ่มใน นะ เตรียมล้อหมุน
ล้อหมุนอีกแล้วสำหรับ
ครับผมเตรียม อ้าว
ออเดอร์ในแฟนเพจนะครับ
5 โล 7 กรอบนอกนุ่มใน
สามารถสั่งซื้อได้ในแฟนเพจ ร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินได้เลยนะครับ
ไม่รู้สิ
มีแอดมิน
ส่งด้วยเหรอคะเนี่ย
รอตอบนะครับ
อันนี้ส่งด้วย
ส่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่ง
ส่ง
ของลูกค้าเหรอขอบคุณ
ครับผมสำหรับ
เรียบร้อยนะครับผม
หลายๆจ้ะลูกค้าขอบคุณค่ะ
ลูกค้าที่ มากดที่ร้านแล้วเรา
เรียบร้อย
อ๋อ
เข้าใจกันแล้วแบบนี้คาดเคลื่อนก็นิดหน่อย
อ๋อ อ๋อ
ช่างแล้วใช่ไหมคะ
อยากโทรมาสั่งได้ใช่ไหม
โทรมาสั่งได้นี่มีแอดอยู่นะครับแอดมินรับ
เดี๋ยวจะบอกเองใจเย็น
สามารถสั่งซื้อใน
แต่ถ้าทักแชทอ่ะก็จะมันก็จะรันนอนนานหน่อยถ้าโทรมาแล้วก็แจ้งอย่างเงี้ย
อ๋อนี่นะครับ
ลูกสาวจะน่ายินมุมไหนลูกสาวขอพื้นที่ให้ลูกสาวหน่อยจ้า
ได้ครับ
ออเดอร์แฟนเพจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ทักที่เพจร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับทุกคน มีทุเรียนหมอนทองระยองนะครับ <laughs> ใช่ปอกง่ายๆครับพี่อ้อมบอก
ลูกสาวแม่ก็สูงแท้
<laughs> ลูกครับ
สิว่าอะไรไปประกวดนางงามผม
ฮะ ยิงสูง
ดีๆแล้วออกไปป้อนลูกอุ้ยหนู
พลิกบับลงหันเลยเจ้
กลับถึงบ้านสลบเลยไหมคะเนี่ยปอกเนี่ย
ผู้บ่าว
จ้ากลับถึงบ้านก็ ใจทางใครทางมัน อาบน้ำนอน
นอน ปาด
อันนี้4 โล แจ้งลูกค้าด้วยว่า เดี๋ยว4ผู้ใหญ่
ลูก ย่อมๆก็มีนะวันนี้3 โลครึ่ง4 โลนะครับ
อันนี้ของลูกค้าได้กิโล
ปาดเปิด
3 โล
ลูกนั้น 3 โล
7
7ครับ จ่ายตังค์แล้วครับผม
3 โล 7เดี๋ยวนี้น้อยหนูเอามาแถมให้ลูกค้าเลย
แถมอีกเห็นไหมนะ
แถ
ได้เนื้อน้อยมีแถมให้อีก
มเบาๆ แถมพูดเบาๆก็ได้
แถมเบาๆไม่
มาหนูห่อนี้ก็ได้เดี๋ยวแม่หาให้มาหนูมานี่ลูกลูกหลานแม่
<laughs> ต้องแถมต้องแถมครับแถม
มา
พิเศษ
โอ้ยขอบคุณมากเลยเนี่ย
นี่
ถึงว่าคนถึงติดใจร้าน
กับอีก
เจ๊อ้อมถึงว่าคนติดใจร้านเจ๊อ้อม
อะไรนะ โอ้
ครับ
ซื้อมา
นี่นะคะ
แถมมาด้วย
แถม
โอ้ขอบคุณขอบคุณค่ะลูกค้าเนอะ
เพราะเพื่อนจะมาซื้อประจำที่นี่
นี่เห็นไหมครับ
น่ารักจังเลย
แต่เราไม่เคยมาทีไรไม่เคยได้กิน
ครับ
ได้กินได้กินอย่าพูด
หมดมา
วันหมดก่อน
อย่างนั้น เดี๋ยว
มา
เนี่ย
ลูกค้าไม่กล้ามา
ไม่ทัน
มาไม่ทันใช่ครับนี่ขอบคุณครับเนี่ย
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เอาลูกนั้นมา
ได้น้อยมิดเพิ่มอีก
ยัง พร้อมทาน
พร้อมทาน
พร้อมทาน4 โล
มาเลยเปิดร้านแล้วนะผมตอนนี้เที่ยงนะครับผมเป็นเวลาเที่ยง เพิ่งมาถึงร้านเลยเนี่ย
แม่นครับ
ลูกค้ามาบึ้มเลยมั้งครับ
ใช่
โอ้ย
อันนี้เด้อันนี้
บึ้มสองเทือ
บอกครับใช่ครับ ลูกค้ามาบึ้มเลย
ลืม
รอเสียว
อย่าง
เดี๋ยวก็มาเป็นช่วงๆนะครับ
ใช่ครับลูกค้าจะนัดกันมา
กรอบหวานกรอบหวาน
นัดกันมาพร้อมๆกัน อีกหนึ่งวันนะครับที่ได้มาอัปเดตร้านทุเรียนแล้วครับผม
พี่บ่าว กรอบหวานยังบ้างอยู่
กรอบหวาน
คุณล่ะ
เนื้อเหลืองๆไหมครับ
โอ้เนื้อเหลืองอลามงามเป็นท้องเลยเนื้อนี่ก็กรอบหวาน1 2 3 4 5อุ้ยใครจะเป็นคนโชคดีบ้างกรอบหวานกรอบหวานทักแชทมาไวเลยใครจะเป็นคนโชคดี6
ครับ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยว ใช่
ภูจุก
เดี๋ยวก็มีลูกค้าที่กินกรอบครับมีจริงนะครับลูกค้ากินกรอบมีจริง เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้ว
บางเที่ยวว่ากินก็เอาเนื้อมันงาม
ใช่ อาทิตย์ที่แล้วลูกค้าอยากได้กรอบหวานเฮียต้องให้น้องไปเอามาที่บ้านเลยอ่ะ คือมันจะเป็นแบบ
นี่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย
เป็นดิบ เป็นดิบไปเลยนะแต่ลูกค้ากินแบบนั้นนะลูกค้าสะดวกแบบนั้นนะครับ ลูกค้าแกบอกว่าชอบกินแบบกรอบหวาน มันจะไม่มีกลิ่นอะไรแกบอก
พร้อมทานหมดละ
ออเดอร์ทางแฟนเพจนะครับครับผม
พี่บ่าว สวยมากเลย
เหลืองๆนะครับเนาะ
5 โลละ
ขนาดกล้องมืดๆเนี่ยทุกคน
เอาไว้ให้เตี้ยแล้วบอก
ยังลูกนึง
ต้องคัด
ได้หน่วยใดของเราอ่ะ
ได้เนี่ยได้
เอาหน่วยนี้ให้เราก้อนเดียวเดียวจะพาไป
เอ๊ะสุดท้าย
เต้ที่โทรมาค่ะอันนี้ถูกก้อนทานสั่งเลย
สุขความทาน
ค่ะ
มาเลยครับผมลูกค้ามาแล้วยกหนึ่งนะครับผม
ออนไลน์ออนไลน์
ลูกค้าออนไลน์แฟนเพจนะสั่งไปซื้อเลยนะผม
ออนไลน์ออนใจรักนะจ๊ะ
ดูแล้วเหมือนหมดครับเนี่ยออนไลน์รับ
เหมือนหมด
เหรอ
ใช่
ไม่หยุดเลยนะครับ
รับแทบ
สวัสดีค่
ออนไลน์
ไม่ทัน
ะ
ก็เดี๋ยว
ค่
ชอบกรอบหวานอยากอยู่ใกล้ๆโอ
ต้องแบ่งไปทุเรียนไปให้หลัง้ร้านบ้าง
ค่อย
ไม่เชื่อก็
ดูสิกรอบหวานลูกนี้ 6ภูจุกๆ
ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เชื่อไม่เป็นไร
ใช่ครับ
เลย
ต้องตอบทีละบ้านครับถ้าตอบพร้อมกันไม่ได้เดี๋ยวทุเรียนหมดเดี๋ยวไม่พอกันนะครับ
เอาคนที่เชื่อนะ
ถ้าแม่ค้าไม่ได้ตอบคอมเมนต์ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ตอบทีละบ้านตอบทีละบ้านนะครับ
เอา กิโลลูกนี้
อ่ะโอเค
ต้องตอบมาเลยนะครับทุกคน
6 ภู
6 โลกรอบหวาน
6 ภู6 โล 6 โล 2พี่ปัญญาแคป
แคบเลย
แคปแล้วทักแชทนะ
เห็นไหม
6.2
อ๋อโอเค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 
มาเลยมาเลย
นี่หลังบ้านนะครับหลังบ้านจบไปแล้วนะ
หลังบ้านก็มี
บอกค่าส่ง
ครับนี่สองลูกนะครับอันนี้นะครับ
เรียบร้อย
แบบไม่ต้องดูเนื้อขานี้นะครับผมเอาใหญ่ที่สุดในร้านนะครับขอให้เนื้อได้
ไม่ต้องดูเนื้อ <laughs> ขอให้เนื้อได้ขอภูใหญ่ๆลูกค้าบอกขอภูใหญ่ๆ สามารถสั่งได้เลยนะครับผม
อ๋อนี่เหรอ
มีออเดอร์ออนไลน์นะครับผมทางร้านก็จะเรียก
ตอนนี้เราหักออกเหรอ
รถ
1740
ให้ไปส่งให้นะครับผม
อันนี้รวมส่งแล้วอยู่ที่1740ค่ะพี่ปัญญารับไหมถ้ารับแคปนะคะเดี๋ยวให้น้องไปส่งให้นะคะวันนี้มีเด็กมาช่วยเยอะให้น้องไปส่งให้6
นี่ มีเยอะมีเยอะ
ภู
สำหรับวันหยุด
แคปแล้วทักแชทเลยนะ
สำหรับ
ยาย
วันหยุดร้านเจ๊อ้อมก็
1740 1740 พี่ปัญญาแคปนะถ้าพี่ปัญญารับ
มี น้องๆมาช่วยเยอะนะครับผม
ยายครับยาย
ค่ะ
อันนี้ลูกค้าสั่งโอนแล้วนะครับให้ไปจ่ายอันนี้ลูกค้าบอกดูไลฟ์สดอยู่นะครับ
โอนแล้ว
นี่ลูกค้าตามไลฟ์สด
เหรอ
นี่
อยู่
อันนี้เท่าไหร่
ดูชมเนื้อ5 โล 7ครับ5 โล 7
โลเจ็ด
บอกไหม
ชมเนื้อก่อน
ชื่
ให้ลูกค้าชมเนื้อก่อนเลย
ออะไร
ชื่ออะไรนะ
ตอนนี้ลูกค้าดูไลฟ์สดอยู่นะเนี่ย
คุณน้ำมนต์คนสวย
คุณน้ำมนต์คุณน้ำมนต์คนสวย5
นะมนนะมน
โล 7นะคะสวยๆจุกๆไป
สำหรับ
พี่มนต์หรือเปล่าให้ผมทำออเดอร์หลังร้านเลยไหมได้ครับได้
เลย
หลังร้านมีหลังร้านมีครับเยอะตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ
นะเก็บเป็นวัตถุนะ
มาเลยมาเลย
อันนี้ปอกเลยใช่ไหม
บอกเลยครับดูไลฟ์สดอยู่
ตอนนี้ เจ๊เพิ่งมาถึงร้านนะเพิ่งตั้ง
ตรงไหน
ส่งไหนครับคุณน้ำมนต์
ร้านนะครับผมลูกค้า
โอนแล้วเหรอสแกนสลิปยัง
เข้าบึ้มเดียวเลยเมื่อกี้
สแกนได้อยู่สุขุมวิท101
สุขุมวิท 101 ครับผมคุณน้ำมนต์
สุขุมวิท 101 สุขุมวิท101 101แถวแถว
ใช่ใช่ไหม
ใช่
แถวอุดมสุขเหรอใช่ไหมครับ
ลูกสแกนสลิปยัง
มา
ต้องสแกนแล้ว ต้องสแกนยัง
สแกนแล้วค่ะลุง
โอเค
มาเลยลูกค้า โอนจ่ายก่อนนะผมเดี๋ยวแม่ค้าค่อยปอกทุเรียนให้นะครับ มาทุกคน ลูก ย่อมย่อมสวยๆมี
ต้องโอนจ่ายก่อนนะครับผม
โอนจ่ายก่อนค่อยปอกเดี๋ยวปอกไว้เดี๋ยวไม่โอนเดี๋ยวหมดสิทธิ์
แต่ก่อนก็ปอกไว้แหละไม่ได้โอนนะครับเพราะมีคนทำเสียไว้นะครับเลยต้องทำกฎใหม่
ครับ อ๋อ อ๋อก็ทำแบบนี้ ใช่ใช่ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่
น่าเสียดายน่าเสียดายโปรนี้นะครับ
ครับ ครับ
น่าเสียดายมาก เร็วขับเคลื่อนสี่ล้อ
มา วัน
ลูกชายก็แป๊บมาลงนะลูก
นี้น่าจะ
ดูประมาณ F4 2 อันลูก
ทุเรียนน่าจะสุกไม่ทันอีกแล้วนะวันนี้
ไม่ใช่สุกไม่ทันไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหมขาดตลาดแล้วใช่ไหมขาดอีกแล้วนะครับขาดรุ่นอีกแล้ว
ขาดตลาด เจอกันอีกทีก็น่าจะสิ้นเดือนนั่นแหละพี่บ่าว
ครับผม
จากนี้ไปถึงสิ้นเดือนก็ล่อแรกแบบนี้แหละ
รอแร่เป็นบางๆนะครับ มาสำหรับ ชิวนี่ หมอนทองระยอง
อันนี้ของคุณนฤมลเนาะนฤมลดูอยู่นะคะสวยๆค่ะ
เหลือง นี่ สวยเหลือง
มีอีกไหม
มี
ใส่เนาะมีอีกไหมว่าสนุกค่ะวะ
เยอะครับวันนี้
ทักแช
รีบมา
ทมาเร็วทักแชทมาสอบถามน้องแอดมินเลย
ทักแชทมาก่อนเลยทางร้านเขาจะไม่มีทักไปหาลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าทักไปหาลูกค้าก่อนก็เป็นมิจฉาชีพนะครับ
เอาก็เป็นผู้ยังไงล่ะพี่เบา
<laughs> แบบนี้นะลูกค้ามัก
มัน ภูแฝดบ่ล่ะ
ผู้ใหญ่แต่ลูกค้าที่กินเบิดบอทุเรียนเลย
อุ้ยยังไง
โอ้ แสดงว่าลูกค้าเมื่อกี้ที่ลุมเมื่อกี้
อันนี้ก็แก่นะป้าจ้าจ้า
ลูกค้ามารอแล้วเนี่ย
ครับแมนว่ามาล้อก่อนเปิดก่อน
แม่นครับผม
ลูกค้ามารอที40 คนก็ไม่ไหวนะ
ครับ
ย้อนก็วินเหมือนกันนะ
โอ้
มึง
ดูดิ44 ลูก
มาแป๊บเดียวเนาะ
เหลือกี่ลูกวะเนี่ย
เมื่อกี้นะ
พออีกไม่กี่ลูกก็ที่เหลือก็จะแก่เนื้อขายแล้ว
เสียดายมาไม่ทันแล้ว เมื่อกี้
44 ลูกนี่รวมเนื้อแล้วเนี่ย
นี
สุขุมวิท่ 101นะคะ
ไปเลย สุขุมวิท101แถว อุดมสุข บางนา อันนี้น่าจะเป็นเนื้อแบบกรอบ กรอบ
สวยเนาะพี่บ่าว
เอาพรุ่งนี้แก่ไหม
สวยครับผู้ใหญ่จุกๆเลย
จ้ะ
สวยครับ
สวยค่ะ
ทักมาเลยนะครับผมสำหรับออเดอร์หลังบ้านในแฟนเพจนะครับผมทักแชท แม่ค้าได้เลยนะครับ
ตรงนี้สุกความทานก็แก่ใช่ไหม
พิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้แอดมินน้องแอดมินเช็ค
ทดลองบด
ราคาให้ได้นะผมค่าส่งเท่าไหร่นะครับผม
ได้ไป ดูทางไอ้ลูกนี้ไปทางเดียวกันไหม
มาเลย
ได้ไม่แยกเข้ากล้องอยู่
สวยๆ
หนูมีคนเฟซพี่ปัญญาทักมาไหมมีไหม
กันยา
ปัญญา
ปัญญา ตอนนี้
ไม่มีก็ให้น้องไปส่งเคอรี่ให้ลูกค้า
มีพอดี
มีใช่ไหม ยอด
มาแล้ว
1740รวมส่งอันนั้นแล้วก็ส่งพิมพ์ชื่อออกมาเดี๋ยวให้น้องไปส่งให้1740ลูกค้าเดิมซื้อง่ายส่งได้
ว่าลูกค้าเดิมส่งง่าย
<laughs> จ้ะ
แบบรับได้ดีกว่า
ส่งง่ายขายคล่อง
ลูกค้าเข้าใจไง
ครับ ลูกค้ากินกรอบหวาน มาเลยเปิดร้านแล้วครับตอนนี้เที่ยงนะครับเวลาเที่ยง
อันนี้เรียบร้อยแล้วลูก
ครึ่ง นะครับ
นี่ไปทานรถมันนี่ก่อน
เรียบร้อย2กล่องใหญ่ๆเลยผมเอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะผมในช่อง
เรียบร้อยแล้วนะคะ
YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะครับผมแล้วก็ในแฟนเพจนะครับผม
โอ
สามารถสั่ง้ซื้อได้ในแฟนเพจร้าน
ยแผนกไลน์แมนมาแล้วเดี๋ยวรีบกินลูก
นี่ไลน์แมนไลน์แมนเติมพลังเติมพลังได้ไปส่งของแล้ว ประจำการอยู่นี่เลย แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ